พรรคร่วมฝ่ายค้านยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นการลงมติรัฐมนตรีรายบุคคลรวมทั้งหมด สิบเอ็ด คน พร้อมมั่นใจข้อมูลสามารถเด็ดหัวสอยนั่งร้านได้อย่างแน่นอน ทั้งนี้คาดว่าจะสามารถเปิดอภิปรายได้ในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ค่ะ ขณะเดียวกันในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้มีการพิจารณากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับความเท่าเทียมของผู้หลากหลายทางเพศรวมทั้งหมด สี่ ฉบับค่ะค่ะ โดยไฮไลท์สำคัญที่สภาผู้แทนราษฎรวันนี้นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรและพรรคร่วมฝ่ายค้านเข้าชื่อกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คนยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แบบลงมติรายบุคคลต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะคะ ซึ่งก็มีรายชื่อรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายรวม สิบเอ็ด คน คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน สำหรับข้อกล่าวหาส่วนใหญ่คือการบริหารราชการแผ่นดินผิดพลาดล้มเหลวไม่ซื่อสัตย์สุจริต ใช้งบประมาณแผ่นดินที่เอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้อง การละเมิดสิทธิมนุษยชนกับผู้ที่เห็นต่างปิดกั้นความคิดเห็นปล่อยให้ทำลายระบอบประชาธิปไตยและระบบรัฐสภา ทั้งนี้คาดว่าจะสามารถอภิปรายได้ในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมั่นใจข้อมูลจะสามารถเด็ดหัวสอยนั่งร้านได้อย่างสำเร็จ ขณะเดียวกันการประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้ได้มีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่พศ หรือร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่เสนอโดยนายธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลและคณะ รวมไปถึงร่างพรบคู่ชีวิตพศร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่พศ ซึ่งคณะรัฐมนตรีเสนอและร่างพรบคู่ชีวิตพศที่เสนอโดยนายอิสระเสรีวัฒนวุฒิ สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์เนื่องจากเป็นร่างกฎหมายที่มีเนื้อหาทำนองเดียวกันจึงพิจารณาไปในคราวเดียวกันทั้งสี่ฉบับค่ะโดยสมาชิกซีกฝ่ายค้านอภิปรายสนับสนุนร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่เสนอโดยพรรคก้าวไกล เพราะเห็นว่าเป็นร่างที่แก้ไขได้ถูกต้องตามกระบวนการนิติวิธีการ สามารถแก้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ได้ เป็นเพียงยกหมวดหนึ่งเข้ามาเท่านั้น จึงไม่จำเป็นต้องไปยกกฎหมายใหม่ ส่วนสมาชิกฝ่ายรัฐบาลอภิปรายสนับสนุนพรบคู่ชีวิต โดยพื้นฐานส่วนหนึ่งมาจากการที่อยากเห็นทุกคนทุกเพศทุกวัยในสังคม โดยเฉพาะคนที่มีความหลากหลายทางเพศหรือกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส ให้สามารถอยู่ในสังคมนี้บนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ บนสิทธิ บนเสรีภาพ และความเป็นคนที่เหมือนกันได้ แต่ต้องเข้าใจในบริบทต่างๆในสังคมเช่นเดียวกันค่ะ